สื่อยกย่องอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ฟอร์มเดือด โชว์เหนือเมสซี่ ถ้าพูดถึงนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการให้คืนฟอร์มมากที่สุดในช่วงนี้ หนึ่งในชื่อนั้นต้องมีอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ใครจะไปคิดครับว่าการกลับไปเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาคราวนี้ เขาจะโชว์ฟอร์มเหนือถึงขั้นเมสซี่อย่างต้องมอง ใช่ครับ ในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดที่อาร์เจนตินาไล่ถล่มเปอร์โตริโก 6-0 ที่ฟอร์ตลอเดอร์เดล แม็ค อัลลิสเตอร์ยิง 2 ประตูเต็มๆ และสื่อบ้านเกิดให้คะแนนเขาสูงกว่า Lionel Messi เสียอีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต วันนี้เราจะไปดูกันครับว่าฟอร์มของเขามันดีขนาดไหน สื่ออาร์เจนตินาพูดถึงเขายังไง และสำคัญที่สุด ฟอร์มแบบนี้จะส่งผลอะไรกับลิเวอร์พูลก่อนศึกแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้บ้าง ช่วงต้นฤดูกาลนี้ แฟนหงส์หลายคนคงรู้สึกว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ยังไม่ใช่ตัวเดิมที่เรารู้จักจากฟุตบอลโลก 2022 ใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องตำแหน่งการเล่นที่บางครั้งถูกจับไปยืนต่ำเกินไป ทั้งความฟิตที่ยังไม่100%หลังมีอาการบาดเจ็บเรื้อรัง แต่ฟุตบอลมันตลกตรงนี้แหละครับ พอกลับไปใส่เสื้อทีมชาติทีไร นักเตะบางคนเหมือนเจอพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง เกมอาร์เจนตินาพบเปอร์โตริโก แม็ค อัลลิสเตอร์ถูกจัดให้เล่นในบทบาทมิดฟิลด์ box to box หรือกลางตัวเชื่อมที่ได้ขึ้นไปทำเกมมากกว่าปกติ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือ 2 ประตูสุดสวยจากนักเตะลิเวอร์พูลคนนี้ ลูกแรกมาจากการฉวยโอกาสในเขตโทษโหม่งซ้ำลูกยิงของนิโก้กอนซาเลสเข้าไป ส่วนลูกที่ 2 เป็นการยิงจบสกอร์อย่างทรงพลัง เรียกเสียงปรบมือจากแฟนบอลในสนามได้ทั้งฟอร์ตลาเดอร์เดล หลังเกม สื่อใหญ่ในอาร์เจนตินาทั้งคลาริน โบลา VIP ไทซีสปอร์ต และริเวอร์เอลมาสกรานเดต่างพร้อมใจกันยกให้แม็กอลิสเตอร์เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเกม หนังสือพิมพ์คลารินให้คะแนน 9 เต็ม 10 พร้อมเขียนว่า 2 ประตูนี้ยืนยันฝีมือการทำประตูของเขา เขาอันตรายในกรอบเขตโทษ มีสัมผัสบอลที่ชัดเจน และมองหาตัวเลือกที่ดีที่สุดเสมอ โบล่า VIP บอกว่าด้วย 2 ประตูเขาเป็นผู้เล่นที่เด็ดขาดที่สุดในเกมนี้ เขาแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพ และสัญชาตญาณการทำประตูที่เฉียบคมที่สุดในยุคของโค้ชสกาโลนี ส่วนไทซีสปอร์ตถึงขั้นวิเคราะห์ว่า เขาแทบจะเล่นในบทบาท False Nine ทำได้ 2 ประตูและยังมีโอกาสอีกหลายครั้ง และ River El Mas Grande ก็เสริมว่ากองหลังลิเวอร์พูลคนนี้เล่นได้ยอดเยี่ยมมาก เขาเก็บบอลได้เร็ว ยิงได้ 2 ลูก และจ่ายบอลในแดนคู่แข่งได้อย่างแม่นยำเหลือเชื่อ แม้แต่สื่อดังอย่างโอเล่ก็ให้คะแนนแม็กอลิสเตอร์เท่ากับเมสซี่ที่ 8-10 พร้อมเขียนว่าเขาแสดงให้เห็นผลงานที่น่าประทับใจโหม่งประตูแรกและยิงปิดท้ายอย่างมั่นใจ เขาคือหัวใจแดนกลางของทีม พูดกันตรงๆเลยครับ ฤดูกาลนี้ Arne Slot ยังพยายามหาสมดุลในแดนกลางของลิเวอร์พูลอยู่ แม็ค อัลลิสเตอร์เคยถูกจับไปยืนเป็นเบอร์ 6 หรือกองหลังตัวต่ำ ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุด เขาเป็นคนที่ชอบเคลื่อนไหว มีอิสระ เติมเกมขึ้นหน้า เหมือนที่เราเห็นในทีมชาติอาร์เจนตินาเกมนี้นั่นแหละ ดังนั้น ฟอร์มระดับนี้อาจกลายเป็นคำตอบในใจของสล็อตได้ครับ ว่าควรปล่อยให้เขาเล่นในตำแหน่งที่ใช้จุดเด่นให้มากที่สุด โดยเฉพาะในแมตช์ใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจะมาถึงสุดสัปดาห์นี้ เกมที่ต้องการคนกลางที่มีทั้งสมองและความกล้า อย่าลืมครับ ฤดูกาลก่อนในพรีเมียร์ลีก แม็ค อัลลิสเตอร์สร้างโอกาสเฉลี่ยต่อเกมสูงสุดอันดับต้นๆของทีม เขามีมุมมองการจ่ายบอลในระยะสุดท้ายที่เฉียบกว่าใคร และเมื่อบวกพลังความมั่นใจจากเกมทีมชาติล่าสุดเข้าไป ลิเวอร์พูลอาจได้เห็นอเล็กซิสตัวจริงอีกครั้งได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ที่นักเตะจากลิเวอร์พูลจะถูกสื่ออาร์เจนตินาชื่นชมเหนือเมสซี่ เพราะอย่างที่รู้กันดี ประเทศนั้นแทบจะมองเมสซี่เป็นเทพเจ้าอยู่แล้ว ดังนั้นการที่ชื่อแม็ค อัลลิสเตอร์ไปอยู่เหนือในหน้าหนังสือพิมพ์ มันจึงเป็นสัญญาณสำคัญว่าโลกฟุตบอลกำลังเริ่มมองเห็นบทบาทของเขามากขึ้นอีกครั้ง จากนักเตะที่หลายคนมองว่าเงียบๆ ไม่ค่อยมีแสง วันนี้เขากำลังสร้างแสงของตัวเองขึ้นมาใหม่ และแสงนั้นกำลังส่องกลับมาที่แอนฟิลด์ ข่าวล่าสุดจากเมอร์ซีไซด์คือแม็ค อัลลิสเตอร์จะกลับถึงอังกฤษในอีกไม่กี่วันก่อนเกมเจอแมนยูไนเต็ด ส่วนไรอันกราเฟนเบิร์ชยังมีปัญหาเรื่องความฟิตทำให้กองหลังชาวอาร์เจนไตน์รายนี้อาจได้ลงตัวจริงต่อเนื่อง ถ้าเขารักษาพลังจากทีมชาติกลับมาได้ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบมาก เพราะเกมแดงเดือดไม่ใช่แค่ศึกแห่งศักดิ์ศรี แต่มันคือเกมที่จะตัดสินโมเมนตัมของทีมในเดือนต่อจากนี้ ฟอร์มที่ดีของแม็ค อัลลิสเตอร์จึงไม่ได้สำคัญแค่ในสนามทีมชาติ แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการคืนพลังให้ลิเวอร์พูลทั้งทีม แฟนหงส์ฟังอยู่คิดเหมือนกันไหมครับว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เริ่มกลับมาแล้วจริงๆ ฟอร์มแบบนี้ถ้ายังต่อเนื่องลิเวอร์พูลอาจได้เห็นมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบทั้งรุกและรับอีกครั้ง ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยครับ คุณอยากให้เขายืนตำแหน่งไหนในเกมเจอแมนยูไนเต็ด กลางรับเหมือนเดิม หรือให้ดันขึ้นสูงแบบในทีมชาติ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นบทสนทนาใหญ่แน่ในห้องแต่งตัวของ Arne Slot ในสัปดาห์นี้ครับ โซบอสไลเหนื่อยแต่ฮีโร่ลิเวอร์พูลกลับกังวลก่อนแดงเดือด เหนื่อยแต่ใจสู้ คำสั้นๆที่อธิบายได้ดีที่สุดถึงฟอร์มของ Dominik Szoboszlai ในสัปดาห์นี้ครับ เขาคือฮีโร่ของทีมชาติฮังการีที่ยิงประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ช่วยให้ทีมเสมอโปรตุเกส 2-2 ที่ลิสบอน แต่ในขณะเดียวกันคำพูดหลังเกมของเขา ผมเหนื่อยมาก ก็ทำให้แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกเริ่มกังวลขึ้นมาทันที วันนี้เราจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมนั้น โซบอสไลพูดว่าอะไรจริงๆ และคำพูดของเขาส่งสัญญาณอะไรถึงลิเวอร์พูลก่อนศึกแดงเดือดสุดสัปดาห์นี้
คืนวันอังคารที่ผ่านมา ทีมชาติฮังการีบุกไปเยือนโปรตุเกสในเกมคัดฟุตบอลโลก ซึ่งถือเป็นแมตช์สำคัญมากในกลุ่ม เพราะถ้าโปรตุเกสชนะ พวกเขาจะการันตีการเข้ารอบทันที และแน่นอนครับ เกมนี้เริ่มต้นเหมือนบทเดิมที่เราเห็นบ่อยๆ คริสเตียโนโรนัลโดยิง 2 ประตูให้เจ้าบ้านนำ2-1 เหมือนจะปิดเกมได้แล้ว แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีสุดท้ายของเกม Dominik Szoboszlai ก็โผล่ขึ้นมาที่เสา2ซัดเต็มข้อ ช่วยให้ฮังการีตีเสมอ 2-2 อย่างเหลือเชื่อ ไม่ใช่แค่ประตูเท่านั้นนะครับ เขายังเป็นคนจ่ายให้อาติล่าซาไลยิงประตูแรกของทีมอีกด้วย พูดได้เต็มปากเลยว่า นี่คือกัปตันที่พาทีมรอดตายด้วยตัวเอง หลังจบเกม Szoboszlai ให้สัมภาษณ์กับสถานี M4 Sport ของฮังการี โดยเขาพูดด้วยน้ำเสียงทั้งภูมิใจและเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดว่า ผมภูมิใจในทีมชุดนี้มาก เราสู้มาตลอดทั้งเกม เป้าหมายของผมขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่า ผมเหนื่อยมากจนไม่สามารถไปต่อได้อีก ประโยคนี้ครับ เหนื่อยมากจนไปต่อไม่ได้ มันอาจเป็นคำพูดธรรมดาของนักเตะที่วิ่งเต็มกำลัง แต่ในมุมของ Arne Slot มันอาจไม่ธรรมดาเลย เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเจอกับช่วงเวลาที่ผู้เล่นตัวหลักหลายคนมีอาการล้า โดยเฉพาะ Szoboszlai ที่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกใช้งานต่อเนื่องมากที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลทั้งในพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลยุโรป ตั้งแต่ย้ายมาจากไลป์ซิกเมื่อฤดูกาลก่อน Szoboszlai คือหนึ่งในคนที่เติมพลังให้เกมรุกของลิเวอร์พูลได้ชัดที่สุด เขามีทั้งสปีด ความแข็งแรง การยิงไกล และทักษะการสร้างโอกาสจากแดนกลางที่ลิเวอร์พูลขาดหายไป ตั้งแต่ยุคฟิลิเป้คูตินโย แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ Szoboszlai ไม่ใช่แค่ตัวรุกธรรมดา เขาวิ่งเฉลี่ยมากกว่า 11 กิโลเมตรต่อเกมในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นตัวเลขระดับท็อปของทีม นั่นหมายความว่าเขาเผาผลาญพลังงานมหาศาลทุกเกม ดังนั้นเมื่อเจ้าตัวพูดว่าเหนื่อยมากจนแทบวิ่งต่อไม่ได้ มันจึงไม่ใช่เรื่องเล็กเลย โดยเฉพาะเมื่อเรารู้ว่าลิเวอร์พูลมีคิวหนัก เปิดแอนฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์นี้ ในช่วงเบรกทีมชาติที่ผ่านมา นักเตะลิเวอร์พูลหลายคนต้องเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ที่ไปอเมริกาใต้ หรือ Szoboszlai ที่เพิ่งกลับจากโปรตุเกส เกมแดงเดือดที่จะถึงนี้จึงไม่ใช่แค่ศึกของศักดิ์ศรี แต่เป็นศึกของสภาพร่างกายด้วย และ Szoboszlai คนที่เล่นเกือบทุกนาทีให้ทั้งสโมสรและทีมชาติ อาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องจัดการอย่างระมัดระวังที่สุด Liverpool.com ถึงกับเขียนไว้ว่า คุณไม่สามารถตำหนิความพยายามของ Szoboszlai ได้เลย แต่ความจริงที่เขายอมรับว่ารู้สึกเหนื่อยล้า อาจเป็นเรื่องน่ากังวลสำหรับสล็อตและทีมลิเวอร์พูล เพราะถ้าเขาล้าจริง ๆ แล้วถูกส่งลงแบบไม่มีการพัก มันอาจกลายเป็นความเสี่ยงระยะยาว ทั้งในแง่สมรรถภาพและอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือ หัวใจของ Szoboszlai ครับ ในฐานะกัปตันทีมชาติฮังการี เขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริง วิ่งจนหมดแรง ยิงจนถึงวินาทีสุดท้าย และในขณะเดียวกัน เขาก็ยังพูดด้วยความมั่นใจว่า ผมมั่นใจจนถึงวินาทีสุดท้ายว่าเราจะตีเสมอได้ คำพูดนี้สะท้อนบุคลิกแบบเดียวกับที่เราเห็นในเสื้อสีแดงของลิเวอร์พูล นักเตะที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมปล่อยให้เกมจบจนกว่าจะหมดทางสู้ ตอนนี้ทั้งโซบอสไลและมิลอสเคอร์เกส ต่างเดินทางกลับอังกฤษเรียบร้อย เพื่อเตรียมลงซ้อมกับลิเวอร์พูล Arne Slot จะต้องประเมินสภาพความฟิตของทั้งคู่ โดยเฉพาะโซบอสไลที่มีแนวโน้มจะได้ออกสตาร์ทในเกมแดงเดือดแน่นอน หากไรอันกราเฟนเบิร์ชยังไม่พร้อม สิ่งที่แฟนหงส์ทุกคนหวังคือ เขาจะไม่หมดพลังก่อนเวลา เพราะในเกมแบบนี้ทีมต้องการพลังของคนที่เชื่อมั่นในชัยชนะจนถึงวินาทีสุดท้ายพอดี แฟนหงส์คิดเห็นอย่างไรครับกับคำพูดของโซบอสไลที่ว่าเหนื่อยมาก คุณคิดว่า Arne Slot ควรพักเขาไว้ในเกมเจอแมนยูไนเต็ดไหม หรือควรให้ลงเต็มสูบต่อเนื่องเพราะกำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรง คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ เพราะนี่อาจเป็นหนึ่งในการตัดสินใจสำคัญของโค้ชในสัปดาห์นี้
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.